สวัสดีครับ ผมวสุห้าวหาญนะครับ ทีมศิษย์สองจานนะครับ อันประกอบด้วย น้องตั๊กแตนชลดา พี่ยินสุรแรงอาสาลีและผมวสุห้าวหาญนะครับ ชีวิตคนเพลงนะครับในวันนี้นะครับ ชีวิตรายวันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็ขึ้นมา ทำเพลงต่อนะครับ สลับทำกันไปนะครับ วันไหนมีไอเดียเกี่ยวกับเพลงไหนก็ทำเพลงนั้น นะครับ วันนี้มีไอเดียเกี่ยวกับเพลงนี้ก็ทำเพลงนี้นะครับ อย่างเช่นวันนี้ก็คือ ขึ้นมาอัดดนตรีต่อนะครับ จากที่เคยอัดค้างค้างไว้นะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าไอ้โต่งวงเล็บตั๊กแตนชลดา นะครับ แต่งคำร้องทำนองเรียบเรียงดนตรีและ โปรดิวเซอร์โดยผมวสุห้าวหาญนะครับ แล้วก็ร้องนำเองด้วย เพราะว่าเป็นเพลงที่ผมเขียนจาก ชีวประวัติ ของน้องเราคือตั๊กแตนชลดานะครับ บางส่วนนะครับ แล้วก็ ทำผมไม่ร้องเองก็คงเป็นน้องโต่งนะครับ หรือตั๊กแตนร้องนะครับ น่าจะมีคนร้องได้ ในประเทศนี้แค่สองคนนะครับ ที่ ที่เข้าใจเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้นะครับ นะครับ วันนี้ก็ขึ้นมาอัดดนตรีในบางส่วนนะครับ ที่ที่ผมอยากให้มีในเพลงนะครับ ขึ้นมานั่งอัดลายกีตาร์บ้างอัดอะไรบ้างนะครับ ครับ ลาย track กลอง ต่างๆ คีย์บอร์ดต่างๆนะครับ นะครับ ผมทำไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ลายเบสอีกลายเดียวแค่นั้นเองก็จะให้น้องๆที่เล่นเบสเก่งๆนะครับ มาช่วยเล่นในเพลงนี้นะครับ มาอัดเบสให้ในเพลงนี้นะครับ แล้วก็ จะ ให้น้องเอาไป mix เสียงนะครับทำเป็น master นะครับ แล้วก็จะปล่อยลงทางช่องพเนใจไปด้วยกันของเรานี้นะครับนะครับ รวมทั้งช่อง เพลงแบบวสุนะครับ ซึ่งเป็นช่อง YouTube ผมที่ ที่เปิดดำเนินการอยู่ตอนนี้สองสองช่องนะครับ ก็สะดวกตรงไหนก็รอติดตามชมรับชมรับฟังกัน นะครับ นะครับ เพลงนี้ นะครับ เป็นเพลงที่ เขียนเพราะว่า เรามีภาพความทรงจำเกี่ยวกับน้องโต่งเราตั๊กแตน มาตั้งแต่เราทำอัลบั้มชุดแรกหนาวแสงนีออนนะครับ ก็เลยว่าเอ๊ะเราน่าจะเขียน เกร็ดชีวิตเล็กๆของตั๊กโต่งตั๊กโต่งตั๊กแตนในบนเส้นทางที่ผ่านมานี่ไว้สักเพลงหนึ่งนะครับ ก็เลยเขียนเพลงนี้นะครับชื่อเพลงไอ้โต่ง นะครับนะครับผมแต่งเพลงเรียบเรียงดนตรีด้วย แล้วก็ร้องขับร้องด้วยนะครับ ก็รอชมรอฟังกันเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ ทั้งเพลงที่ผมร้องเพลงที่ตั๊กแตนร้องเพลงที่พี่เราก็คือพี่ยีนร้องด้วยนะครับ ใน ในจักรวาลเพลงของชาวศิษย์สองจานพเนจรนะครับ อันนี้ก็ เป็น ไฟล์งานที่ยังไม่ได้เคลียร์ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ edit ต่างๆนะครับ ยังไม่ได้จัดระเบียบต่างๆนะครับ เป็นไฟล์งานที่อัดไว้ดิบๆนะครับเพลงไอ้โต่งนะครับ ลองฟังดูไหมครับ สักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยรอชมรอฟัง master แบบ Official Audio หรือว่าเป็น วิดีโอนะครับ ทางช่องพเนใจไปด้วยกัน หรือช่องเพลงแบบวสุนะครับ ลองฟังดูนะครับพี่น้อง
ที่กอดคอเคียงข้างกันมา กลับ บ้านนอกนกกระเรียนในวันที่ชีวิตได้เข้าใจทุกอย่าง เมื่อมองสองข้างทางเห็นเด็กน้อยคนเดิมยังวิ่งเล่นอยู่ทุกวัน ฉันจากไปเพื่อสร้างสิ่งไหน ก็จะกลับมาเพื่อสร้างสิ่งนั้น เที่ยวค้นหาที่สุดแห่งฝันเพิ่งรู้ว่าอยู่ที่บ้านเรา
นะครับเพลงไอ้โต่ง วงเล็บตั๊กแตนชลดานะครับติดตามรับชมรับฟังได้นะครับผลงานจากจักรวาลเพลงคณะศิษย์สองจามสามพี่น้องเราตั๊กแตนชลดายินศิลาแรงและผมวสุหารนะครับขอบคุณมากครับ